วัตถุประสงค์หลักของพิธีมอบเสื้อกาวน์คณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็มีอยู่หลักๆอยู่สองข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกคือเราร่วมยินดีกับเขาเหมือนกันนะครับ อยากแสดงความยินดีว่าเขาได้ผ่านชีวิตการทำงานหรือความยากลำบากในการเรียนในระดับหนึ่งแล้ว และหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาต้องไปข้ามฟากไปสู่การฝึกปฏิบัติงานจริงในคนไข้ ซึ่งเป็นความยากลำบากเหมือนกัน พิธีมอบเสื้อกาวน์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับเขาว่าเขาจะสามารถขึ้นไปเป็นนักกายบำบัดที่ดีได้นะครับ ข้อที่สองคือเราอยากใช้วิธีมอบเสื้อกาวน์เป็นการตอกย้ำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาจะทำงานต่อไปในอนาคตเนี่ยเป็นการสร้างคุณค่าและสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และที่สำคัญมากๆคือมีผู้ป่วยที่ต้องการดูแลการรักษาจากนักกายบำบัดจำนวนมาก อยากให้เขารู้สึกว่าการทำงานของเขานั้นเนี่ยเป็นการสร้างคุณค่าและก็สร้างชีวิตให้กับคนคนต่อไปในอนาคตขึ้นมาให้ดีครับ
อาจารย์อุษาไม้แก้วนะคะ หรือว่าอาจารย์ส้มนะคะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนที่ได้รับมอบเสื้อกาวน์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แล้วก็อาจารย์เนาะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ในการไปฝึกปฏิบัติงานนะคะ ด้วยความปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย ก็จะสามารถดูแลสุขภาพของคนไข้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็อาจารย์เชื่อว่า ทางเดินของเราเนี่ยมันยังอีกยาวไกลนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสติแล้วก็ ตั้งมั่นนะคะ แล้วก็พยายามเนาะสู้ไม่ถอยนะคะ แล้วก็เราจะประสบความสำเร็จ แล้วก็พบกันอีกครั้งในวันรับปริญญาค่ะ
ชื่ออาจารย์บดินทร์คุ้มนนท์ชัยครับหรืออาจารย์บอยนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่เข้ารับเสื้อกาวน์ทุกๆคนนะครับวันนี้นะคะก็อาจารย์ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับนักศึกษาทุกคนนะครับมันเป็นเพียงแค่ก้าวแรกของเราที่จะก้าวออกไปสู่การเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับถ้าก้าวแรกของเราเนี่ยมีความมั่นคงก้าวต่อๆไปของเราเนี่ยมันก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เราได้เรียนในส่วนของพื้นฐานต่างๆของวิชาชีพมาแล้วนะครับเราก็จะพร้อมที่จะออกไปพิสูจน์นะครับพร้อมที่จะไปบริการให้กับคนไข้ในที่ต่างๆให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่ครับ
สวัสดีครับผมนักศึกษากายภาพบำบัดวศินทร์สิริสรพัฒน์นะครับในวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนหนึ่งก้าวครับที่เรากำลังจะก้าวไปสู่โลกของความเป็นจริงแล้วก็ก้าวไปสู่ถึงวิชาชีพทางกายภาพบำบัดนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นเหมือนกับอีกหนึ่งความประสบความสำเร็จรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองแล้วก็ปีสามมันทำให้ หล่อหลอมเราครับจนมาทำให้เราเป็นถึงทุกวันนี้ได้ครับเป้าหมายในอนาคตนะครับก็รู้สึกว่าอยากจะ เป็นนักกายภาพบำบัดนะครับที่พร้อมที่จะรักษาคนไข้ครับด้วยวิชาชีพของเราแล้วก็ความรู้ที่เราทำการเรียนมานะครับฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับก็ ตั้งแต่น้องๆปีหนึ่งน้องๆปีสองเลยนะครับอยากจะให้น้องๆสู้ๆนะครับกับการเรียนในมหาลัยนะครับจริงๆแล้วนะครับ พี่เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ รอวันที่น้องๆนะครับประสบความสำเร็จอยู่นะครับขอบคุณครับ
ชื่อจีรนันท์เมืองราชนะคะ ชื่อเล่นบิลินนะคะ เป็นนักศึกษาคณะกายภาพบำบัดชั้นปีที่สามค่ะ ภูมิใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ พ่อได้เห็นแม่ได้เห็น แล้วก็คุณครู และก็อาจารย์ทุกท่านได้เห็นค่ะ ว่าแบบวันนี้หนูมาถึงแล้วนะคะ ฝากถึงน้องๆนะคะที่ กำลังอยู่ปีหนึ่งปีสองนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกๆก้าวมันเป็นก้าวที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้น้องๆได้มาถึงจุดของพี่แล้วก็ก้าวต่อๆไปนะคะ ในอนาคตอย่างมีสติแล้วก็สู้ๆนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เป็นกำลังใจให้
ลองถามตัวเองนะครับว่ามีใครมาใส่เสื้อให้เรา มีกัดกระดุมให้เราบ้างนะครับนะก็มีที่นี่
น้องๆที่ขึ้นมารับเสื้อกาววันนี้นะครับผมก็เป็นพ่อเหมือนกันแล้วก็เฝ้ารอดูการเติบโตของลูกเหมือนกัน ตอนนี้สิ่งที่เราดูได้ก็คือดูการเติบโตของเขาในฐานะที่เขาจะเป็นนักศึกษาอยู่ในการที่จะเขาเรียกว่าบ่มเพาะตัวเองสร้างตัวเองให้เป็นนักกายภาพบำบัดแล้วก็ออกไปทำงานรับใช้สังคม การเป็นนักกายภาพบำบัดเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับและที่สำคัญมากๆไม่ใช่ใครก็มาเป็นได้ เด็กนักศึกษาทุกคนที่ผ่านการเรียนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยพี่อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าเราได้ผ่านสิ่งที่ยากที่สุดในการเรียนมาในระดับหนึ่งแล้ว สิ่งที่จะเจอต่อไปคือสิ่งที่เป็นชีวิตจริงการทำงานจริงแล้วก็การเจอกับปัญหาจริงๆอยากให้ทุกคนมีกำลังใจนะครับมีความมุ่งมั่นเหมือนเดิมแล้วมีความฝันที่อยากจะทำงานนี้ให้สำเร็จด้วยดีแล้วพี่คิดว่าการมีเป้าหมายมี มีแรงมุ่งมั่นในการทำงานดีแล้วก็มีหัวใจของความเป็นมนุษย์ที่ดีของพวกเราเนี่ยจะช่วยทำให้เราเป็นนักกายภาพบำบัดที่ดีพี่ขอส่งกำลังใจแล้วก็ชื่นชมความสำเร็จของเราในอนาคตต่อไปครับ